ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
ที เค เจ
ที เค เจ Part Polymer นะครับ นี่คือลูกสาวเจ้าของบริษัท
หันไปดูหันไปดู
ที่ไปโกงที่เข้ามานะครับ เป็นโรงงานผลิตพลาสติกอัดเม็ด มันมันไม่เจ็บเพราะมันเป็น
พา
และข้างๆโรงงานนะครับ มีบ้านพักของเพื่อนนะครับ ชื่อน้องหญิง นี่คืออาหารหญิง
ยิง ยิง อาหารเพื่อน ยิงขึ้นมากินอาหารแล้ว
ฝากถึงน้องหญิงนะ ที่มากิน
ยิงนั่นเพื่อนมึงเต็มเลย ยิง
เฮ้ย อะไรนะ เอลิทเอลิทเอลิท
ยิงนี่ไอ้ลิดเพื่อนญาติห่างๆหญิง ไอ้นี่ไอ้ลิดไอ้ลิดเล่นกัน ยิง มันเยอะ ไง ดูแลเพื่อนอย่างดี เพื่อนรับประทานอาหาร
ถึงจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเราก็ดูแลอย่างดี
ยิง
เต็มกำลังเลยนะหญิง อันนี้เพื่อหญิงเลยนะ